จะมาชิมน้ำพริกกัน วันนี้มีน้ำพริกผักต้ม ปลาทูทอด ไข่ต้มด้วย ก็ต้องมีน้ำพริกนี่นะ หนึ่งครกใหญ่ๆ นี่ รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาชิมกัน ขาดอะไรมั่งเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ขาดอะไรมั่งไม่รู้
ชิมไม่ไหวอ่ะ เค็มไหม
ยังไม่เค็ม
ยังไม่เค็ม หวานไหม
ขาดอยู่อย่างเดียว
เค็ม
ความอร่อย
เออ ขาดจริงๆ ใช่ไหม
ใส่ไปอีกหน่อย ใส่อีกหน่อย ตอนนี้มันเผ็ดอย่างเดียว
แล้วหวานไหม
หวานมีแล้ว
หวานมีแล้ว เปรี้ยวมีไหม
เปรี้ยวมีแล้ว ขาดเค็ม คนเลย น้ำพริกวันนี้มีน้ำพริกสำหรับมาเลี้ยงเพื่อนบ้านมาเยี่ยม เลี้ยงเพื่อนเมื่อวานเลี้ยงไอติมไปแล้ว วันนี้มาเลี้ยงน้ำพริก
หมดไปแล้วไง
จะได้เผ็ดๆ กันมาเลย
ไอติมหมดไปแล้วไงล่ะ
ไอติมยังอยู่
มันแข็งไปแล้วมั้ง
ไอติมมันจะต้องแข็ง
ๆ เดี๋ยวมันตักไม่ลงมาเลย
ไม่ เดี๋ยวค้อนทุบได้ ถ้ามันแข็งจัดก็เอาค้อนทุบๆๆ เดี๋ยวมันก็นิ่มแล้วก็กินได้ หรือไม่ก็ปล่อยไว้ให้มันละลาย มันก็กินได้ เดี๋ยววันนี้ถ้าทำรสอื่นอีก ทำรสอะไรดี รสกะทิดีไหม
รสบัสไง
มีชาเขียว เออ ทำรสชาเขียวดีกว่า ไอศกรีมรสชาเขียวอย่างเงี้ย
อ่ะ ชิมดู
เดี๋ยวมาชิมกันครับท่านผู้ชม รสชาติจะเป็นยังไง มันจะเป็นรสชาติจะเป็นแบบไหน
รถบัส รถเมล์ รถสามล้อ
โอเค พอแล้ว ผ่าน ทำไมมันขมไหม โอเค ผ่าน